สายเกมเมอร์ควรจะใส่เลนส์แบบไหนและใส่แว่นยังไง สายท่องเที่ยว outdoor ทำกิจกรรมข้างนอกบ่อยๆควรจะใส่เลนส์แบบไหนและใส่แว่นอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแนะนำให้ครับ สายเกมเมอร์นะครับส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ทางหน้าจอคอมเยอะ เราจะแนะนำเป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้าครับ แต่ถ้าใครบางคนที่มีค่าสายตาเยอะๆ หรือว่านั่งเยอะจริงๆ เกิน หก ชั่วโมง เกิน แปด ชั่วโมง หรือบางคนเนี่ยเกิน สิบ ชั่วโมง จะแนะนำเลนส์กรองแสงสีฟ้าที่มีฟังก์ชันลดการเพ่งเวลามองใกล้ครับ จะทำให้รู้สึกว่าสบายตามากขึ้น แล้วก็สามารถทำงานหรือเล่นเกมได้ยาวๆเลย ส่วนกรอบที่แนะนำนะครับ จะแนะนำกรอบที่มีน้ำหนักเบาครับ อย่างเช่นกรอบไทเทเนียม จะใส่สบายมากๆเลยครับ ถ้าใส่กรอบที่รัดศีรษะหรือว่าแข็งๆเนี่ยบางทีจะใส่นานไม่ค่อยได้ครับ ส่วนสายท่องเที่ยวนะครับ เลนส์ที่แนะนำเลยก็คือเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีครับ เลนส์ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยแสง ยู วี หรือว่าความจ้าของแสงแดดเนี่ยจะทำให้เราใส่แว่นแล้วไม่สบายตาได้ครับ การใส่เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเนี่ยพอออกไปข้างนอกแล้วเข้มเนี่ยจะทำให้เราสู้แสงได้มากขึ้นและปกป้องดวงตาเราจากแสง ยู วี ครับ ส่วนกรอบที่แนะนำสาย Adventure เนี่ย outdoor เยอะๆ แนะนำเป็นประมาณอย่างนี้เลยครับ เป็นพวก Oakley หรือว่ากรอบอะไรที่มีความแข็งแรงความทนทน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เป็นขาสปริงเนี่ยจะทำให้เวลาที่เราขยับหัวขยับตัวเยอะๆทำให้แว่นเนี่ยยังกระชับอยู่ครับ แล้วก็ไม่เสียทรงง่ายไม่ต้องมาดัดบ่อยๆครับ